จ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้คืออะไรเลยนี่ทรายทรายแมวเขาเรียกทรายแมวหรืออะไรล่ะที่สำหรับใส่ให้แมวขี้อ่ะ อันนี้ลูกยายพินใส่ติดโคนต้นไม้นี้ไปนิดนึงนะ จะบอกว่าใส่ต้นไม้มันงามมากเลยนะเนี่ย จะบอกว่าขยะในมือพ่อจ๋าแม่จ๋าขยะในมือเพื่อนๆน่ะ บางทีถ้าเกิดเราทิ้งไปแล้วบางทีมันก็ ไม่มีประโยชน์นะ แต่ถ้าเกิดเนี่ยอย่างใบไม้แห้งเนี่ย เพื่อนๆเห็นแล้วก็เอามาฝาดรวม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 ไปไปเผาไฟทิ้งอ่ะ สร้างมลภาวะเป็นพิษบางทีก็ลามไปถึงที่นู่นที่นี่เขาแล้วเสียหายนะ เกิดความเสียหายนะแต่ถ้าเกิดเราเอามากองรวมรวมรวมกันไว้อย่างเงี้ยแล้วพอแห้งปุ๊บ โดนฝนมั่งอะไรบ้างนะ มันก็จะเกิดการเนี่ยผุย่อยสลายเอาไปใช้ทำเป็นปุ๋ยปุ๋ยปลูกต้นไม้ดีมากเลย ดู ดู ปลูกต้นไม้งามนะจากการสังเกตดูนะ ต้นไม้ที่มาขึ้นเนี่ยอันนี้เขาเรียกต้นยางอึ่งนะกินได้นะคนก็กินได้จ้ะผัดได้ผัดน้ำมันได้ลวกกินได้อะไรได้ และที่ดีกว่านั้นมีประโยชน์กว่านั้นเลย นี่จ้ะ เดี๋ยวเอาไปให้ดูว่าทำอะไรได้ หญ้าทุกชนิดจ้ะ แต่ยางอึ่งนี่ ดีกว่า พาไปดู อย่างที่บอกอะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้นไม้ทุกสิ่งทุกอย่างมีค่าหมดเลย พาไปเที่ยวบ้านใหม่พอรื้อรื้อบ้านตะแดงออกแล้วก็สวยแล้วเห็นไหม นี่ไปยุบประมาณห้าหกปีนะต้นสักเนี่ย บ้านสวยงามร่มครึ้มดีจังเลยเห็นไหม เนี่ยยางอึ่งเอามาทำอะไรอะเหรอ เดี๋ยวไปโยนให้ปลา ปลาเยอะมากเลยใช่ไหมล่ะเนี่ย ปลานี่ก็ให้อาหารบ้างแล้วก็ให้หญ้ากินบ้างอะไรบ้างเขาก็โตนะเห็นไหม โอ้ปลาอะไรล่ะนะฟองฟอดเลย เอ้า เห็นไหม ปลากินจนหมดนะยางอึ่งเนี้ยโยนไปเท่าไหร่เขาก็กินหมดแล้วเขาก็มากิน เม็ดมาปิ๊บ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 ละ เห็นไหมเห็นนะ <laughs> ตัวชมพูชมพูเริ่มมาแล้วจ้ะ นะ นะ เริ่มมากินละ ปลาชอบมากจะยางอึ่งอะ อันนี้เพิกหญ้าอะไรแถวๆนี้แต่แดงกันไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าไง ดูปลาเริ่มมาละ ต้นอันนี้อีกนะคะน้าชัยยาอีกนะปลาชอบ พาไปดูมาที่ไรก็หัก ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูแต่ว่าให้เป็นความรู้กันเฉยๆว่าคะน้าชัยยาเนี่ยปลาชอบกินมากนะ พาไปดู มีหลายๆคนอยากให้ยายพินถ่ายบ้านใหม่ให้ดู ก็ถ่ายบ่อยแล้วเนาะ พ่อจ๋าแม่จ๋าหลายๆคนบอกอยากเห็น ว่าวิถีชีวิตการใช้ชีวิตแบบ แบบพอเพียงของยายพินอยู่ยังไงอะ แต่บ้านใหม่อยู่ตรงนั้น โอ้มะม่วงดกมากเลย เอาไปยำปลาทูกินมีปลาทูตัวหนึ่งนั้นอะ แต่ยายพินไม่ชอบกินโชคอนันต์ตรงที่เนื้อมันแข็งจ้ะ ก็ไม่มีคนมาขโมยนะ ดกมากเลยเห็นไหม ดกจนต้นล้ม ต้นยางอึ่งเนี่ยไอ้นี่มันชอบกินนะปลา อันนี้เป็นคะน้าชัยยาที่มันไม่ด่างไงแต่ถ้าต้นด่างก็มีนะ เดินเลยมาเมื่อกี้เนี่ยต้นด่างไม่ได้ให้ปลากินหรอกเอาไว้โชว์ ต้นด่างมันจะโตช้าเห็นไหม อันนี้คือไม่ด่างนะซื้อด่างมาได้แหละซื้อด่างทั้งสองต้นอีกต้นหนึ่งด่างอีกต้นหนึ่งไม่ด่างอันนี้คือคะน้าชัยยา ที่ปลาชอบกินนะ ยายพินออกมาเอาใบไม้ไง เอาใบไม้ไปไอ้เนี่ย ตรงนี้ไม่ค่อยมีป่าเพราะว่าโยนอาหารตรงนู้นประจำไง ถ้าเราโยนอาหารตรงไหนเขาก็จะอยู่กันตรงนั้นน่ะ ถ้าเราเลี้ยงปลาโดยการหุนอาหารอย่างเดียวมันจะไม่คุ้มค่านะอาหารเพราะว่าค่าอาหารกระสอบมันแพงมากจ้ะ สวยงามมากใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวไปโยนให้ดู วิบวิบวิ่ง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 โอ้โหมะละกอดกกันเนี่ย เดี๋ยวดูปลาปลามันก็มากิน กินจนหมดจ้ะกินจนเหลือแต่ตอยางอึ่งอะชอบมาก มะละกอดกซะด้วย บ้านใหม่เสร็จละ ทำบุญบ้านไปเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย เพื่อนๆจะ เพื่อนๆดีกว่าจะบอกว่าเพื่อนๆหรือยายพินดีกว่า ยายพินบอกว่าโห ทำไมสี สีสีข้างบนน่ะมัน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 สวยกว่าข้างล่าง เพื่อนๆไปดูใกล้ๆนะ ทำไมสีข้างบนมันสวยกว่าข้างล่างทำไมไม่ใช้สีแบบข้างบนหมดเลยมันสวยดี มันมันเหลื่อมเหลื่อมมันมันเหลื่อมเหลื่อมมันมันเห็นไหม มันมันเหลื่อมเหลื่อมเนี่ยสีมันไม่เหมือนกันเนาะ เพื่อนๆดูนะ สีอันเนี้ยมันจะมองแล้วมันวิบวิบวิงวิงใช่ไหมเนี่ยมันลื่นๆแต่อันเนี้ยมันฝืดๆอันนี้ คนทาบอกว่าอ๋อ มันแพงกว่ากันสามเท่าจ้ะ สีที่มันมันเหลื่อมๆอ่ะเขาเรียกสี สีอะไรไม่รู้ เรียกไม่ถูกปะ ก็พาเลาะดูเรื่อยๆเนาะ ไอหยอดมันกลับมาแล้วมารับไปเมื่อกี้นี้ พาเพื่อนๆมาดู อันนี้กล้วยด่าง ต้นไม้นี่ยายพินปลูกตั้งแต่ว่าก่อนลูกมาอยู่นะ ปลูกไว้ก่อนลูกออกมาอยู่ เพราะว่า ถ้าออกมาก่อนแล้วปลูกต้นไม้มันไม่ทันกัน โอ้โห ดูปลามันกินไอ้นั่นอะ กินต้นไม้ กินใบไม้ที่โยนลงไป ไป กลับบ้านแล้วเหนื่อย สวยงามใช่ไหมล่ะ ไป อันนี้กระชาย เชื่อไหมว่ายายพินเอาเห็ดโคนซื้อเห็ดโคนมา มาจาก เมืองกาญนะกิโลละสี่ร้อยบาทนะ เห็ดบานๆนะแล้วก็เห็ดตับเต่าเอามาฝังไว้เยอะมากเลยนะ ตามโคนต้นไม้นะแต่ไม่ขึ้นสักดอกหนึ่งเลยนะ เออไม่ขึ้นสักดอกหนึ่งเลยนะยายพินเอามาฝังไว้เยอะเลยนะ ซื้อเห็ดโคนมาสี่ร้อยบาทไม่กินไปแค่นิดเดียวกินไปไม่ถึงร้อยบาทจ้ะ ยายพินเอาออกมาฝังไว้ตามเนี้ยนะตามโคนต้นไม้ต้นสักเนี่ย แล้วก็เห็ดตับเต่า ไม่ได้ผลเลยนะ สักก็ถ้าเราปลูกถี่เกินไปเขาก็ไม่ตายไม่ตายฟันออก ระยะห่างมันน่าจะสองเมตร สามห้าเมตรคูณห้าเมตรกำลังดีเนาะ ห้าเมตรคูณห้าเมตรกำลังดีนี่มันถี่ไปไงมันเป็นแถวเดียว ถ้าปลูกในสวนมันอาจจะต้องใช้ระยะห่างกันนี่ ถ้าเราไม่ไม่เอากิ่งเลยอ่ะเอากิ่งออกเลยต้นมันจะเล็กจ้ะต้องเลื่อยกิ่งออกตัด ตัดกิ่งน้อยๆออกทีนี้ยังไม่มีเวลามั้งตะแดงอ่ะ ถึงบอกว่าขยะในมือท่านท่านจะเลือกเปลี่ยนมาเป็นเงินหรือจะเผาทิ้งก็ เนาะ มันมันมีหนทางให้เลือกนะเนี่ย ถึงใครจะมองว่าเป็นแค่ขยะก็จริงแต่ยายพินมองว่ามันมีค่าจากใบไม้แห้งยายพินเอามากองไว้เนี่ย ทุกวันนี้เวลาปลูกต้นไม้ยายพินก็ขับรถออกมา เอาไปกระสอบหนึ่งใช้ เนี่ย ตากให้แห้งมันก็ไม่มีเชื้อโรคแล้วจ้ะ เพราะว่ามันโดนแดดโดนฝนโดนอะไรแล้ว เปื่อยย่อยแล้วจ้ะใช้ได้เลยปลูกต้นไม้ได้เลยไม่ต้องเอาไปหมักเอาไปทำอะไรแล้วอย่างเงี้ย กลับบ้านกัน รถซื้อแกง ใช้ทำทุกอย่างอะ